สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAMO MUSIC GAME ด้วยครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามเข้ามากดรับชมเพจ NAMO MUSIC GAME แล้วก็ช่อง YouTube NAMO MUSIC GAME ด้วยขอบคุณมากครับ วันนี้เราแต่งตัวนะครับชุดทหารเลยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะครับของประเทศในตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆทหารไทยนะครับผู้กล้าทหารไทยทุกท่านนะครับที่ร่วมกันปกป้องประเทศชาติของเรานะครับขอบคุณพี่ๆทหารทุกท่านแล้วก็สู้ๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะครับวันนี้มาเลยเล่มนี้ใหม่ล่าสุดอีกแล้วครับ ปกสีแดง Super Sentai นะครับปกใหม่ล่าสุดเลยของ TV MAGAZINE นะครับเพื่อนๆเป็นฉบับที่399แล้วครับ โอ้ยเกือบจะ400แล้วฉบับหน้าก็400แล้ว มาไกลมากครับ แล้วก็อมตะเลยถือว่าเป็นนิตยสารอมตะตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ มันจะ40ปีนะจะถึง40ปีแล้วมั้งนะครับโอ้นานมากเลยนะเล่มนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ชมกันแล้วกันนะครับเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่มนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ บอกให้ฟังกันแล้วกันนะครับเป็น Super Sentai Collection นะครับใบ promo card นะครับจะมีพร้อมลุ้นการ์ด promo หมายเลข010นะครับ มีโฮโลแกรมปั๊มทอง100ใบในโลกนะครับปั๊มทอง100ใบในโลกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันทั้งหมด10เล่มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะตัวการ์ดออกจากนิตยสารนะครับเล่มนี้ก่อนกันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนิตยสารว่าด้านในจะมีอะไรประมาณไหนบ้างนะครับไปเดี๋ยวผมไปแกะการ์ดออกจากตัวซองของนิตยสารก่อนครับไปแกะกันครับ ตอนนี้นะครับผมแกะนะครับตัวการ์ดออกจากตัวนิตยสารเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้การ์ดทั้งหมด10ใบครับตรงมือตรงนี้เลยนะครับทั้งหมด10ใบกันเลยแล้วก็เราจะมาลุ้นใบ010นะครับกันกันแล้วกันเพื่อนๆที่ได้ชมนะครับคลิปที่แล้วที่ผมเปิดนะครับกัน5เล่มใช่ไหมคลิปที่แล้วที่เราไม่ได้ใบ promo เลเซอร์นะครับแล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังว่าพอหลังจากที่ผมถ่ายคลิปนะครับผมสั่งเพิ่มมาอีก5เล่มนะครับผลสุดท้ายมันออกเพื่อนๆนะครับผมได้ใบเลเซอร์แจ็คพอตแตกมาเสียดายไม่ได้เอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมแต่ว่าผมเอาไปอยู่ในกรอบให้เพื่อนๆชมนะครับจะเป็นใบ promo ใบที่01จนถึง09เลยที่ผมมีเป็นใบเลเซอร์เลยนะครับนี่เลยครับ อยู่ตรงนี้เลยครับวิบวับมาเลยไหมเพื่อนๆนี่คือจะใบเลเซอร์นิตยสารในรอบที่แล้วนะครับซึ่งผมรีวิวเปิดไม่ได้แต่พอผมสั่งมาเล่นๆอีก5เล่มเปิดได้เฉย นี่เลยครับเพื่อนนี่คือใบนิตยสารแค่นี้แล้วก็นี้เป็นใบเลเซอร์หมดเลยครับ1 2 3คือทั้ง9เลยเพื่อนๆเห็นชัดไหมครับ สวยมากครับผมก็เลยมาตามหานะครับใบที่10เพื่อจะนำไปอยู่ในอีกหนึ่งกรอบนะครับเซตนี้นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน12ใบเลยครับใบ promo 12ใบนะครับแล้วก็ พิเศษเล่มนี้ด้วยมันจะมีใบเลเซอร์ หมายเลข010ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีใบธรรมดาของใบ promo ของ011กับ012ด้วยนะครับพิเศษที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับจะมีใบ promo เป็นใบธรรมดา ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีใบ promo ใบธรรมดาตั้งแต่หมายเลข01นะครับจนถึง12เลยครับจะมีใบธรรมดาครบเลยในนี้มันจะทำให้การสุ่มใบเลเซอร์010ก็อาจจะยากกว่าเดิมนิดนึงแต่เราจะได้ใบธรรมดาของใบ promo ทุกใบเลยนะครับที่เราเคยมีนะครับโอเคนะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับด้านในของนิตยสารเล่มนี้ก็แล้วกันหน้าปก แน่นอนครับสวยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเป็นทีมเลสจาก Super Sentai นะครับกันนะครับ ส่วนด้านในที่ไม่พลาดเลยของนิตยสารนะครับคือโปสเตอร์ครับเพื่อนๆนี่มันจะเป็นโปสเตอร์เท่ ผมชอบมากผมเก็บเกือบทุกเล่มเลยของนิตยสารนะครับโปสเตอร์นะนี่เลยครับเห็นไหม เท่มากเลยครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับเป็นโปสเตอร์นิตยสาร TV Magazine ได้เป็นเล่ม big นะครับเล่มใหญ่นะครับ นี่เลยครับ เป็นเล่มใหญ่นะครับ หรือจะเป็นเล่มใหม่ไหมฮะเตรียมพร้อมอ๋อ เล่มใหม่เพื่อนๆเป็นเล่มใหม่ภาค2ภาค2ได้เก็บกันอีกแล้วแน่นอนเลยนะครับอ๋อเป็นเล่มใหม่เป็นตัวอย่าง เป็นการ spoil เลยนะ นิตยสาร big เล่มที่2เพราะว่าเล่มแรกเราได้รีวิวไปแล้วนะครับนี่ มีการ spoil ล่วงหน้าเลยนะครับ ดีมากครับ ได้ชมแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพยายาม pre-order มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะส่วนด้านในก็เหมือนเดิมครับ จะมี รายละเอียดนะครับต่างๆนะครับของการ์ด promo ของเล่มนี้แล้วก็ มีการ์ตูนมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับ ไม่รู้มีแบบ spoil สินค้าใหม่ของอนิเมตหรือเปล่านะ นี่เลยครับ ไปซื้ออ่านกันได้นะครับใน Shopee น่าจะยังมีนะครับแต่ได้ข่าวว่ารุ่นนี้มาแรงมาก ขาดตลาดแล้วก็หมดไปเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ ถึงที่เพื่อนๆรอคอยครับนี่เลยครับ10ใบเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ใบเลเซอร์ใบ010หรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนเอาซองแรกเลย มาลุ้นกันนะแต่ผมอยากเห็นใบธรรมดาใบ12ใบ11กับใบ12มากได้ขาวเป็นสีขาวสีดำเลยครับสวยนะ ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะครับแต่ขอใบเลเซอร์ใบนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ มาเลยครับซองแรกมาดูว่าแจ็คพอตจะแตกไหม เป็น โอ้ยได้ใบธรรมดานะครับนี่ใบธรรมดาใบธรรมดาของ010นะครับเป็นใบธรรมดานะครับ ใบธรรมดาของเล่มนี้เลยนะโอเคนะ นี่ครับเห็นไหมครับ มาได้ใบธรรมดามาแล้วหนึ่งใบนะครับมาลุ้นต่อนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ใบอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ ใบนี้เป็น เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแจ็คพอตแตกอีกแล้วเพื่อนๆผมเห็นมันวิบวับอ่ะโอ้ย เฮ้ยผมจะดวงดีขนาดนั้นเลยเพื่อนๆเก่ง2เองนะเล่มที่2เอง ใช่แล้วครับแจ็คพอตแตก นี่เลยครับใบวิบวับนะครับอุ้ยซองที่2เองเพื่อนๆมาแล้ว นี่ครับดูความแตกต่างนะมันมี100ใบในโลกนะครับผมดวงดีมากดีใจมากครับ2เล่มออกแล้วนี่ที่เหลือนี่ไม่เก็บไม่แกะได้ไหมเนี่ย <laughs> สุดยอดนะครับสุดยอดขออนุญาตใส่สลิปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆตื่นเต้นอ่ะผม ตื่นเต้นมาก2เล่มเพื่อนๆออกแล้ว นี่ยังถ่ายไม่ทันจบเลย มาอะไรครับโอ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนั้นครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อน มาแล้วครับคอลเลคชันนะครับวิบวับจะเป็นคอลเลคชันใบตองรวมจากชุดนี้เลยนะครับ โอเค โอ้มีความสุขมากเลยครับ คือที่เหลือนะครับทั้ง8ซองนี้ใบไหนก็ได้ครับใบไหนก็ได้แล้ว นะ แต่เผื่อได้อีกสักใบเผื่อได้อีกสักใบมาลุ้นกันนะครับ ตกใจเลยเมื่อกี้ออกเฉย ฮะ ไม่ใช่แกล้งตกใจไว้ก่อน <laughs> มาดูกันครับ เป็นใบ01นะครับใบธรรมดา01นี่เลยครับ ใบธรรมดา01นะครับ อยากได้ใบธรรมดา ใบธรรมดา11กับใบ12นะครับนะตอนนี้สบายใจแล้วยังไงก็ได้แล้ว มาเป็นใบ08นะครับ นี่เลยครับ08นะครับ ยังไม่ซ้ำเลยนะ ถือว่าไม่ซ้ำนะครับได้ใบพิเศษแล้วเรายังไงก็ได้ครับ มาลุ้นใบต่อไปนะครับจะมาอีกหรือเปล่า เป็นใบ07นะครับนี่07นะครับ อันนี้01เป็นเลสเหมือนกันนะฮะ เห็นชัดไหมครับ ดีมากเลยครับเล่มนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับทำให้เราได้เก็บใบธรรมดาของแต่ละซีรีส์ด้วยนะครับดีมากดีมาก ต่อไปนะครับเป็น ซ้ำนะครับใบ10ซ้ำนะครับ เป็นคลิปที่มีความสุขมากเลยครับเพื่อนๆคลิปนี้มีความสุขมากเลยคลิปนี้นะ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ เป็น สีเหลืองนะครับเป็นใบ03นะครับใบธรรมดานะครับ คุ้มมากเลยครับ นี่จะได้เก็บ ใบต่างๆนะครับคุ้มมาก อุ้ยได้สีชมพูด้วยไม่ซ้ำเลยเพื่อนเพื่อนนะครับน่าซื้อมากครับ ใบ04นะครับ เอ้ยไม่ซ้ำเลย01เราได้01เราได้แล้วนะครับ02เราได้แล้ว03ก็มาแล้วนะครับ แล้วก็08นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปตามเก็บใบธรรมดาให้ครบดีกว่านะครับนะไปเก็บให้ครบดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับ จะมาอีกสักใบไหมเพื่อนๆดูนะ ใบนี้เป็น เป็นใบ10นะครับนี่เลยครับซ้ำนะใบนี้นะ ซองสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิบวับหรือว่า11 12จะออกบ้างหรือเปล่านะครับ มีเพื่อนๆสงสัยไหมผมต้องเขย่าแบบนี้นะครับเพื่อให้การ์ดมันลงไปอยู่ตรงนี้นะเวลาเราแกะการ์ดจะได้ไม่ขาดนะ มาลุ้นกันครับ อ้าวผิดด้าน ใบนี้เป็น ไปไหนครับ เป็น04นะครับซ้ำนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันแล้วกันเดี๋ยวผมให้ชมใบธรรมดาที่เราได้นะครับเดี๋ยวจะได้04 2ใบนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างมากเลยนะครับคลิปนี้นะครับเราจะได้ใบ01นะครับ1ใบนะครับ จะได้ใบ04มา2ใบนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับกับที่เราเคย pre-order นะครับ ใน big card นะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ใบ08นะครับ นี่นะ1ใบนะครับได้ใบ07มา3 4ใบเลยนะครับอ๋อไม่ใช่ได้ใบ07มา1ใบ1ใบนะครับ ได้ใบ010นะครับมา3ใบนะครับ3ใบนี้นะครับ แล้วก็ได้ใบ03นะครับ yellow ครับมา1ใบนะครับ แล้วก็100ใบในโลกแตกครับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดรับชมด้วยขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้ถือว่าเราแจ็คพอตแตกนะครับก็ขอบคุณทางด้าน นะครับอนิเมตรันที่ส่ง นิตยสารมาแบบเจ๋มมากเลยนะครับไม่มีหน้าม้านะครับเพราะผมซื้อเหมือนกันครับสำหรับนี้ผมจะซื้อตลอดถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปที่ผ่านมาผมจะได้มั่งไม่ได้มั่งนะไม่ได้ก็เยอะมากครับนะครับมันอยู่ที่ดวงนะครับจริงๆนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง NAMO MUSIC GAME ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับลาด้วยใบเลเซอร์100ใบในโลกใบนี้ก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย